เรื่องเล่าจากคุณวัน คุณวันเล่าว่าเรื่องนี้เกิดมานานแล้ว แต่เธอยังไม่เคยลืม เมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นคุณวันมีแฟนชื่อคันชิต คนทั่วไปเรียกว่าชิดเฉยๆ เขาเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่ง อายุน้อยกว่าคุณวันเกือบ7 ปี ตอนแรกที่เจอกัน เพราะมีคนแนะนำให้รู้จัก ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่ดูดีทีเดียว ตอนนั้นเขาขับรถรับส่งน้ำมัน ถือว่ารายได้ก็ใช้ได้ ก็คบกันมาได้พักหนึ่ง ก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน คือเขาย้ายเข้ามา คุณวันเป็นแม่ม่ายไม่มีลูก ก็มาอยู่ด้วยกันเฉยๆ ไม่ได้ตกแต่งอะไร เธอเปิดร้านเป็นร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่มาก มีหลายซอกหลายซอย มีตั้งแต่บ้านหรูแบบหลายๆล้าน จนถึงบ้านร้าง บ้านที่คุณวันอยู่เป็นบ้านเช่า ในซอยนี้มีคนคึกคัก แต่พอซอยถัดๆไป คนก็จะอยู่น้อยลงเรื่อยๆ มีซอยหนึ่งเป็นบ้านร้างทั้งซอย คือซอย 17 ข้างหนึ่งเป็นบ้าน อีกข้างหนึ่งเป็นพงหญ้า ช่วงที่เธอกับแฟนหนุ่มรู้จักกันได้ประมาณ3 เดือน คุณวันเป็นคนเอ่ยปากชวนให้เขามาอยู่ด้วย เธอไม่ได้ถืออะไร เพราะก็ถือว่าเคยผ่านการมีคู่มาหลายครั้งแล้ว ไม่ได้คิดว่าการแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญ คิดแต่ว่าการมีผู้ชายอยู่ในบ้าน มันก็ดีกว่า เขายังช่วยดูนั่นดูนี่ เวลามีอะไรเสียก็ซ่อมได้ มันก็อุ่นใจกว่าการที่ต้องอยู่บ้านเป็นผู้หญิงคนเดียว นานๆเขาก็จะได้พัก กลับมาอยู่ที่บ้านเขาก็ช่วยนั่นช่วยนี่ ไม่ค่อยได้อยู่ว่าง ตอนนั้นคุณวันคิดว่าตัวเองโชคดี ได้เจอคนดีๆกับเขาสักที หลังจากที่ผิดหวังมาหลายครั้ง ตอนนั้นลูกค้าที่มาซื้อของก็ชอบแซวว่า คุณวันนี่เสน่ห์แรงจริง ได้แฟนทั้งหนุ่มทั้งหล่อ แถมดูมีสตางค์ด้วย คุณวันก็ภูมิใจไป แต่สวรรค์ก็อยู่กับเธอไม่นาน หลังๆมาเขาก็เริ่มดูหงุดหงิด เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด จากที่เคยช่วยหยิบจับทุกสิ่งอย่าง ก็กลายเป็นว่าไม่ทำอะไรสักอย่าง มาถึงก็นอนแผ่ นอนเกือบทั้งวัน ตื่นมากินแล้วก็กลับไปนอนต่อ พอทะเลาะกันเขาก็จะอ้างว่าเขาทำงานมาเหนื่อย อยากจะนอนพักบ้าง จะอะไรกันนักกันหนา เป็นเมียนะไม่ได้เป็นแม่ แล้วหลังๆมาคำพูดก็จะรุนแรงมากขึ้น ทำลายน้ำใจเธอมากขึ้นทุกที เขาชอบพูดว่า จะหาเมียแต่ได้แม่ ทำไมกูตาถั่วอย่างนี้วะ หาทั้งทีได้เมียแก่คราวแม่เลย ทุกครั้งที่ทะเลาะกัน เขาก็สรรหาแต่คำพูดที่จะมาทำร้ายจิตใจเธอ จนหลังๆคุณวันเริ่มจะขี้เกียจทะเลาะด้วย ก็ปล่อยเขาไป อยากจะพูดอะไรก็พูดไป จะไม่ต่อความยาวสาวความยืด ซอย17ทั้งซอยไม่มีบ้านคนอยู่แม้แต่หลังเดียว ใครๆก็บอกว่าซอยนี้ผีดุ มีคดีฆาตกรรมหลายคดี มีทั้งที่ฆ่ามาจากที่อื่น แล้วก็เอาศพมาทิ้งอำพรางคดีที่นี่ เพราะด้านหนึ่งเป็นพงหญ้า แล้วก็ไม่ค่อยจะมีคนผ่านไปมาเท่าไหร่ อีกฝั่งที่เป็นบ้านร้าง ก็มักจะมีพวกวัยรุ่นมามั่วสุมกัน มีคดีหนึ่งที่ดังมากๆ แม้ว่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วก็ตาม ตอนนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมาลี เธอมาเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้ อยู่กับสามี ทุกวันสามีก็จะขี่รถไปส่งเธอที่ทำงาน แล้วเขาค่อยเลยไปทำงานต่อ ตกตอนเย็นก็จะแวะไปรับกลับบ้านมาด้วยกัน อยู่ๆไปมาลีก็ตั้งท้อง พอคลอดลูกก็รับแม่ตัวเองมาช่วยเลี้ยงหลาน เพราะตัวเธอพอครบกำหนดลาก็ต้องกลับไปทำงาน กิจวัตรยังคงเป็นแบบเดิม คือสามียังคงไปรับไปส่งมาลีสม่ำเสมอ จนมีวันหนึ่ง มาลีต้องอยู่ทำงานต่อจนดึกดื่น เลยให้สามีกลับบ้านก่อน เพราะบ้านเธอเข้าซอยลึก แล้วที่บ้านก็มีแต่คนแก่กับเด็ก จะออกมาหาอะไรกินก็ลำบาก เขาต้องแวะซื้ออาหารตอนเย็น กลับมาที่บ้านทุกวัน วันนั้นก็เช่นกัน ทั้งคู่ตกลงคุยกันว่าให้ฝ่ายสามีกลับมาก่อน เดี๋ยวดึกๆให้ออกมารับมาลีที่หน้าปากซอย สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ ที่บ้านของพวกเขาก็ไม่มีโทรศัพท์ จะนัดแนะอะไรกันก็ต้องคุยกันตั้งแต่อยู่บ้าน หรือไม่ก็ต้องโทรมาที่เบอร์ที่ทำงาน พอถึงเวลามาลีก็รอสามีออกมารับ รออยู่นานก็ไม่เห็นเข้ามาสักที จนมันเริ่มมืดลงเรื่อยๆ ก็เลยตัดสินใจจะเดินกลับบ้าน ข้างฝ่ายสามีเขาเผลอหลับไป พอตื่นมาก็รีบตารีตาเหลือก เพราะว่าเลยเวลานัดไปเป็นชั่วโมง รีบขี่รถออกมาปากทาง ระหว่างที่มาลีเดินกลับบ้าน บ้านคนแถวนั้นก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว ถ้าเดินไปตามทางปกติจะใช้เวลานานมาก เธอก็เลยตัดสินใจจะไปทางลัด นั่นก็คือซอย 17 แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรของเธอที่ดลใจให้เธอมาทางนี้ ตอนนั้นมีพวกวัยรุ่นขี้ยามามั่วสุมกันอยู่ที่บ้านร้างหลังหนึ่ง พวกนั้นมีกันอยู่4 คน พอมันเห็นมาลีก็เหมือนเห็นสวรรค์ มาลีจัดเป็นคนสวย แล้วตอนนั้นเธอเพิ่งคลอดลูกได้แค่3 เดือน รูปร่างก็ดูอวบอัน เธอเห็นพวกมัน พวกมันก็เห็นเธอ มาลีรีบวิ่งหนี แต่ไม่ทันการเสียแล้ว ข้างฝ่ายสามีเขารออยู่สักพัก พอไม่เห็นมาลีก็รีบขี่รถกลับมาบ้าน แต่ก็ไม่เจอ เขาก็ขี่รถเข้าซอยนั้นออกซอยนี้ พยายามจะตามหา แม้แต่ซอย 17 เขาก็เข้าไป แต่ก็พบเพียงแต่ความว่างเปล่า เขากลับบ้านด้วยความขวัญเสีย ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า มาลีอาจจะเห็นว่าดึกมากแล้ว ก็เลยนอนค้างที่ทำงานก็เป็นได้ พอเช้ามาเขาก็รีบไปที่ทำงานของเธอแต่เช้า มาลีทำงานที่สำนักงานบัญชี เป็นตึกแถว2 ห้อง พอไปถึงก็พบว่ามีเพื่อนมาลีหลายคนเพิ่งจะตื่นนอน พวกเขานอนค้างกันที่นี่ แล้วก็ชวนให้มาลีค้างด้วย เพราะเห็นว่ามันมืดแล้ว จะกลับไปก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย แต่มาลีปฏิเสธ เธอเป็นห่วงลูก ตอนนั้นลูกยังกินนมอยู่เลย พอหามาลีไม่เจอ เขาก็รีบแจ้งความ พร้อมกับออกตามหาตลอดเส้นทางกลับบ้าน แต่ก็ไม่พบตัว ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ช่วยกันออกตาม แต่ก็ไร้วี่แวว จนเวลาผ่านไปหลายวัน ความหวังที่จะเจอมาลีก็ริบหรี่ลง พอเข้าวันที่4 ก็มีคนพบศพมาลี อยู่ในพงหญ้าซอย 17 นั้น เป็นชายเก็บของเก่า เขาเห็นพวกหมามันรุมกัดแทะแย่งชิงอะไรกัน ก็เลยตามไปดู แล้วก็เห็นศพผู้หญิงเปลือยทั้งตัว ขึ้นอืดหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจโทรไปตามสามีของมาลีให้มาดูศพ พอเขาเห็นก็จำได้ทันที และหลังจากนั้น ความเฮี้ยนของมาลีก็เป็นที่กล่าวขวัญ จะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงเดินร้องไห้ไปตามถนนในยามค่ำคืน ข้างฝ่ายสามีกับแม่ยายก็อยู่บ้านหลังนั้นต่อไม่ไหว เพราะมาลีมายืนร้องไห้เรียกอยู่หน้าบ้านทุกวัน จนพวกเขาต้องย้ายบ้านหนี ตำรวจใช้เวลาไม่นานก็ตามจับตัวโจที่ลงมือข่มขืนและฆ่ามาลีได้ แต่จะเรียกว่าตำรวจตามจับได้ก็ไม่ถูกนัก เพราะเขาวิ่งแจ้นขึ้นโรงพักมาสารภาพเองว่าเขาเป็นคนลงมือแล้วฆ่า เขารีบมามอบตัว เพราะไม่อยากถูกมาลีตามฆ่าเหมือนดังเพื่อนๆ เขาเล่าว่าเพื่อนทั้ง3คนที่เป็นคนร่วมลงมือข่มขืนมาลีตายหมดแล้ว คนที่1กระโดดตึกตาย คนที่2ขี่รถชนเสาไฟฟ้าคอหักตายคาที่ คนที่3จมน้ำตาย คนแรกนี่ก่อนตายก็อยู่ด้วยกันทั้ง4คน เขาเล่าว่าตอนที่กำลังเสพยาอยู่ จู่ๆไอ้คนแรกก็ร้องโวยวายว่ามาลีมา จะตามมาฆ่าเขา เขาก็เลยกระโดดตึกหนี หลังจากนั้นพวกที่เหลือก็เริ่มหลอนว่าเห็นมาลีมาทวงเอาชีวิตก่อนที่จะตาย ส่วนไอ้คนที่สี่นี่บอกว่ามาลีมาเรียกทุกวันมาชวนทุกคืน บอกว่าให้มาอยู่ด้วยกัน ไหนๆก็ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว ก็ให้มาอยู่ด้วยกันเลย ตอนนี้มาอยู่แล้วทั้ง3ผัว ขาดอีกคนเดียว เขาก็เลยต้องรีบแจ้นมารับสารภาพ ให้คุณตำรวจช่วยจับตัวเขาที หลังจากนั้นไอ้คนที่สี่พอพ้นโทษออกมาก็กลายเป็นคนวิกลจริต สติฟั่นเฟือนไป ไม่รู้ว่าเกิดจากการเสพยามากจนหลอน หรือเกิดจากผีมาลี เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานมาก แต่คนก็ยังเล่าขานกันเป็นระยะ ช่วงนั้นก็เริ่มมีคนเอาเรื่องนี้กลับมาเล่ากันใหม่ เพราะมีแท็กซี่คนหนึ่งถูกเรียกให้มาส่งคนในซอย 17 ลูกค้าที่เรียกมาเป็นผู้หญิง พอมาถึงจุดหมายแท็กซี่ก็นั่งรออยู่ ไม่เห็นเธอจ่ายสตางค์สักที ก็เลยหันหลังกลับจะไปทวง ก็พบว่าเบาะหลังนั้นว่างเปล่า เขารีบแจ้นออกมาทันที แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องที่ได้เจอมาให้คนละแวกนั้นฟัง ลักษณะผู้หญิงคนนั้นตรงกับมาลีทุกอย่าง ทุกคนก็เลยคิดว่าผีมาลีออกมาหลอกหลอนผู้คนอีกแล้ว บ้านคุณวันเป็นร้านค้า ก็จะมีคนมาจับกลุ่มนั่งคุยกัน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดมากที่สุดในช่วงนั้น ชิดแฟนคุณวัน ตอนนั้นเขาตกงาน เพราะไปมีเรื่องทะเลาะกับหัวหน้างานก็เลยถูกไล่ออก หลังจากนั้นก็เข้าที่นั่นออกที่นี่ ทำที่ไหนก็ได้ไม่นาน วันๆก็เลยเอาแต่นั่งกินนั่งดื่มอยู่ที่ร้าน พอใครพูดถึงเรื่องผีมาลี เขาเป็นต้องคอยขัดคอ พานจะไปทะเลาะกับคนเขาทั่วไปหมด พอเหล้าเข้าปากก็พูดพร่ำเหมือนคนเสียสติ แล้วก็ชอบพูดท้าทายว่า อีผีมาลี ป่านนี้มึงยังไม่ไปเกิด ยังเที่ยวหลอกหลอนคนเขา แน่จริงมึงมาหากูเลย กูจะจับมึงทำเมียให้หนีกลับไปเกิดไม่ทันเลยมึง พอคุณวันเข้าไปปรามว่าอย่าไปพูดท้าทายแบบนั้น ก็จะโดนสวนกลับมาทันทีว่า ทำไมกูจะพูดไม่ได้ ถ้ากูได้เมียเป็นผีสาวๆสวยๆหุ่นอวบๆ ก็ยังดีกว่าได้อีแก่แบบมึง หนังเหี่ยวจับไปมีแต่กระดูก กูเลือกเอาเมียผีดีกว่า แล้วยิ่งกินเหล้าก็ยิ่งพูดมาก แต่ละคำแสนจะหยาบคายสัปดี้สัปดน จนคุณวันเริ่มจะอายเพื่อนบ้านร้านตลาด ด้วยความโมโหก็เลยแกล้งพูดสวนว่า เออ อยากได้เมียผีมากใช่ไหม งั้นมาลีช่วยมาเอาไปทีนะ ฉันยกให้ไม่เอาแล้วผัวแบบนี้ แทนที่เขาจะหยุด เปล่าเลย กลับถูกใจ ยิ่งพูดพร่ำร้องเรียกหาแต่มาลี อยากได้มาลีมาเป็นเมีย เขาจะนั่งดื่มเหล้าอยู่โต๊ะไม้หินหน้าบ้านทุกวัน จนร้านปิดก็ไม่ยอมเข้าบ้าน ถ้าคุณวันไปตามก็จะถูกไล่ตะเพิดบ่อยๆ คุณวันก็เลยขี้เกียจจะเรียก ปล่อยให้นอนตากยุงอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ จนหลังๆเขาก็เริ่มหายไป กลางค่ำกลางคืนไม่รู้ไปนอนที่ไหน ตอนเช้าก็เดินโซซัดโซเซกลับมา คุณวันเริ่มจะละอาแฟนหนุ่มมากขึ้นทุกที อยากจะเลิกกับเขามาก แต่ไม่รู้จะทำยังไง ถึงขนาดเคยคิดจะย้ายร้านหนี แต่ก็เสียดายลูกค้าเสียดายทำเล เพราะตรงนี้ร้านของเธอขายดี ลูกค้าเข้าตลอด ก็เลยต้องอึดอัดฝืนทนต่อไป แต่ก็อยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่ แยกห้องนอนกันไป แฟนหนุ่มจะนอนที่ห้องรับแขกชั้นล่าง แล้วเขาก็ไม่เคยมาออดอ้อนวุ่นวายอะไรกับคุณวันด้วย จนคุณวันเริ่มสงสัย คิดว่าเขาอาจจะมีสาวอื่น พยายามที่จะจับผิด แต่ก็ไม่พบอะไร หลังๆมาเขาเริ่มแปลกไป ทุกวันช่วงเย็นๆจะอาบน้ำแต่งตัว ผัดแป้งหน้าขาว แต่งตัวสะอาดสะอ้านไปนั่งอยู่ที่ม้าหินหน้าบ้าน ใครไปใครมาก็พูดจาสุภาพนุ่มนวล แต่ที่เขาเป็นแบบนี้ใช่ว่าคุณวันจะดีใจ กลับรู้สึกแปลกๆ ดวงตาเขาดูเหม่อลอย จนเริ่มมีคนพูดให้คุณวันฟังว่า ไปเจอเขาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่ซอย17 บางทีก็เดินหายเข้าไปในพงหญ้า ให้คุณวันดูหน่อย เขาแอบเล่นยาหรือเปล่า คุณวันก็ลองสังเกตดู ก็ไม่เห็นว่าเขาจะมีพฤติกรรมเหมือนคนติดยา แต่เขาดูเหม่อลอย คุณวันกลัวว่าเขาจะเพี้ยนวิกลจริตไปมากกว่า บางทีดึกๆ คุณวันก็เคยเห็นเขาพูดคนเดียว ค่ำๆมืดๆไปยืนเกาะประตูหน้าบ้านพูดว่า วันนี้พี่ไปไม่ได้นะ อย่าโกรธเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหา คุณวันก็รีบไปแง้มหน้าต่างดูว่าหน้าบ้านมีใครอยู่หรือเปล่า ก็ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็เป็นอย่างนี้บ่อยครั้ง บางทีดึกๆ ก็แอบย่องไปเปิดประตู ถ้าคุณวันเห็นก็จะเรียก เขาก็จะเดินกลับเข้าบ้านมา พอคุณวันถามว่าจะไปไหน เขาก็ไม่ยอมบอก ถ้าบางวันคุณวันไม่เห็น ก็จะกลับมาเช้าเลย จนวันหนึ่ง คุณวันยังไม่ทันจะเปิดร้าน ก็มีคนมาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน เจ๊วัน เจ๊ตื่นยัง แฟนเจ๊ไปนอนหลับไม่รู้เรื่อง อยู่ที่คูน้ำหลังหมู่บ้านนู่น คุณวันก็เลยรีบไป แล้วก็เห็นแฟนหนุ่มไม่สวมเสื้อ ใส่เพียงกางเกงขาสั้นตัวเดียว นั่งยิ้มหวานพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่ตรงป่าหญ้า สอบถามจากไทยมุงแถวนั้นก็ได้ความว่า ตอนเช้าชาวบ้านก็จะออกไปทำงาน ก็เห็นเขามานอนกิ้งเกลือกอยู่ตรงพงหญ้า ท่าทางก็แสนสบาย เหมือนกำลังนอนอยู่บนที่นอนที่บ้านยังไงอย่างนั้น แต่ถามอะไรก็พูดจาไม่รู้เรื่อง ทั้งคุณวันและชาวบ้านก็คิดว่าเขาคงจะฟั่นเฟือนไป คุณวันก็พาไปหาหมอ ได้ยามาทาน เขาก็ดูจะดีขึ้นนิดหน่อย ยอมเชื่อฟังทานยาแต่โดยดี แล้ววันหนึ่งคุณวันก็ได้ยินเขาพูดคนเดียวตอนดึกๆอีกว่า พี่ยังไปหาช่วงนี้ไม่ได้นะ แล้วเขาก็ทำท่าบุ้ยใบ้ไปข้างบน ตามพี่แจ๋เลย เนี่ยเอายาอะไรมาให้กินก็ไม่รู้ คงเป็นยานอนหลับ มันคงหึงพี่ไม่อยากให้พี่ไปหามาลีแน่เลย อย่างอนนะ เดี๋ยวพี่จะแอบไปหา พอคุณวันได้ฟังแบบนี้ก็ใจหายวาบเลย ไม่ได้ตกใจที่เห็นเขาพูดคนเดียว แต่ตกใจที่เขาเอ่ยชื่อมาลี วันหนึ่ง คุณวันก็แกล้งๆถามว่า มาลีเป็นใครเหรอ ดูเขาตกใจ แต่ก็ยอมเล่าให้ฟัง โดยบอกว่าถ้าคุณวันรู้เรื่องแล้วก็จะไม่ปิด มาลีเป็นแฟนใหม่ของเขาเอง บ้านเธออยู่เลยถัดคูน้ำไป ทั้งคู่แอบพบแอบเจอกันมาได้พักใหญ่แล้ว บ้านมาลีไม่มีใคร มาลีอยู่คนเดียว ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ก็จะขอเลิกกับคุณวันแล้วก็ไปอยู่กับมาลี คุณวันถามต่อไปว่ามาลีหน้าตาเป็นยังไง เขาก็บรรยายลักษณะของเธอมา ซึ่งมันก็สอดคล้องกับผีมาลีทุกอย่าง คุณวันไม่คิดว่าเขาจะแกล้งมาทำเป็นเพี้ยนเพื่อขอเลิกกับเธอ เพราะถ้าเขาขอดีๆ เธอก็อยากเลิกกับเขาอยู่แล้ว แต่พอมาเห็นเขาเป็นแบบนี้ คนเคยอยู่ด้วยกันเป็นผัวเป็นเมียกัน ความห่วงใยก็ยังมี จะปล่อยเขาไปแบบนี้เธอทำไม่ได้ คุณวันก็เริ่มตระเวนพาเขาไปรักษา หมอไหนที่ว่าดี พระไหนที่ว่าเก่งก็ไปหมด แต่เขาก็ไม่ดีขึ้น จนคุณวันเริ่มถอดใจ เลยไปบอกกับแม่ของเขาให้มารับตัวลูกชายกลับไปที เพราะเธอไม่ไหวกับเขาแล้ว เขายังแอบหนีออกจากบ้านไปเที่ยวนอนอยู่ตามพงหญ้าหลังหมู่บ้านเป็นประจำ แม่เขาก็มา ตอนจะพาเขากลับไป เขาก็ยังทำท่าขึงขังไม่ยอมไป ตอนนั้นเขานั่งอยู่ที่พื้นก็นั่งคุยกันอยู่หลายคน โดยที่ไม่มีใครนึกใครฝันมาก่อน แม่เขาก็ลุกขึ้นยืน เอาผ้าถุงครอบหัวเขาเลย เป็นผ้าถุงที่แม่เขานุ่งอยู่นั่นแหละ แล้วก็พูดประมาณว่า นี่ลูกชายแม่เน้อ แม่ไม่อนุญาต ต่างคนต่างอยู่ ถ้ายังดื้อดึง แม่จะแช่งไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยเน้อ หลังจากนั้นเขาก็ดูงงๆ แต่ก็มีท่าทีอ่อนลง ยอมกลับบ้านแต่โดยดี ตอนนั้นบ้านเขามากันหลายคน ทั้งพ่อแม่พี่ชายน้องชาย แม่เขาบอกว่าจะเอากลับไปรักษาตัวที่หมู่บ้าน ที่หมู่บ้านมีหมอเก่ง หลังจากนั้นคุณวันก็แทบจะไม่ได้ติดต่ออะไรกับเขาอีก มีติดต่อถามไถ่อาการกับทางแม่เขา ก็ได้ความว่าเขาดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็บอกว่าเป็นผีในหมู่บ้านนั่นแหละ เพราะลูกชายไปท้าทายเขา อยากได้เขาเป็นเมีย เขาก็เลยจะเอาเป็นผัวจริงๆ เดี๋ยวรอให้ลูกชายดีขึ้นกว่านี้ จะขึ้นมาทำพิธีขอขมาเขา เขาก็จะยอมยกโทษให้ แล้วคุณวันกับแฟนก็เลิกลากันไปโดยปริยาย จนผ่านไปหลายปีคุณวันรู้จักกับมูลนิธิคนหนึ่ง เขาเล่าว่าจริงๆแล้ว พวกที่ฆ่ามาลี พามาลีไปข่มขืนแล้วฆ่าที่คูน้ำหลังหมู่บ้าน แล้วเอาศพมาทิ้งที่ซอย17 ไอ้คนที่สี่เขารับสารภาพว่าใจจริงไม่ได้คิดจะฆ่าหรอก กะว่าจะแค่ข่มขืนอย่างเดียว แต่พลั้งมือไป